สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณครูและนักเรียนที่อยู่ปลายทางทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกันในชั่วโมงที่สามของวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่สามแล้วนะคะ ใกล้จะพักกลางวันใช่ไหมคะ ตอนนี้นักเรียนเริ่มหิวยังคะ เริ่มหิวแล้ว บางคนก็บอกว่าเริ่มหิวแล้ว แต่บางคนบอกว่าอยากจะเรียนต่ออีกในช่วงต่อจากชั่วโมงคณิตศาสตร์นะคะ เดี๋ยวอาจจะมีบางคนได้เรียนต่อก็ได้นะคะ ตอนนี้นักเรียนกำลังเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง การชั่งใช่ไหมคะ หน่วยของความสัมพันธ์ของหน่วยการชั่งหรือหน่วยน้ำหนัก นักเรียนยังจำได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะท่องสูตรคูณแม่แปดกับแม่เก้าแล้วเราก็ตามด้วยความสัมพันธ์ของหน่วยน้ำหนักด้วย พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ เมื่อสักครู่ได้ยินแว่วๆเก้าคูณสามได้ ขออีกครั้งค่ะเก้าคูณสามได้ ยี่สิบเจ็ดแต่ครูได้ยินแว่วๆว่ายี่สิบสี่ถ้าแปดคูณสามล่ะคะ แปดคูณสามได้ ยี่สิบสี่เก้าคูณสามได้ ยี่สิบเจ็ดเก้าคูณสามได้ ยี่สิบเจ็ดแปดคูณสามได้ ยี่สิบสี่แปดคูณสี่ได้ สามสิบสองเก้าคูณสี่ได้ สามสิบหกนะคะวันนี้เก้าคูณสี่ฟังแล้วไม่ผิดแต่ไปผิดที่เก้าคูณสามได้ยี่สิบสี่ ไม่ใช่นะคะต้องครูบอกแล้วว่าสูตรคูณเราต้องแม่นถ้านักเรียนไม่แม่นเนี่ยนักเรียนจำผิดๆไปนะคะและนักเรียนก็จะใช้ผิดๆเพราะว่าสูตรคูณหรือตัวเลขเราใช้ในชีวิตประจำวันอยู่ทุกวันนะคะ เอาต่อค่ะความสัมพันธ์ของหน่วยน้ำหนักค่ะ ความสัมพันธ์ของหน่วยน้ำหนัก เราเริ่มจากอะไรก่อน หนึ่งขีดเท่ากับ หลายคนนะคะลืมไปแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปทบทวนจากสไลด์อีกนิดนะคะครูขอมาที่สไลด์เลยค่ะ นักเรียนมาดูค่ะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะอ่านพร้อมกันดังๆค่ะ คำว่าการแก้ปัญหา นักเรียนได้เรียนไปตอนที่นักเรียนเรียนเกี่ยวกับเรื่อง การวัดความยาวไปแล้วใช่ไหมคะเราก็จะมีการแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการวัดความยาวเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาหมายความว่าเราจะไม่มีเครื่องมือที่เป็นมาตรฐานให้นะคะแต่ให้นักเรียนแก้ปัญหา หรือเราอาจจะมีแต่อุปกรณ์ไม่ครบนะคะให้นักเรียนหาวิธีการแก้ปัญหาที่จะได้สิ่งของตามที่ต้องการนะคะวันนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นการแก้ปัญหาเกี่ยวกับการชั่งเพราะฉะนั้นครูอาจจะกำหนดเครื่องชั่งมาที่ไม่พอเหมาะหรือยังไม่เหมาะสมนักเรียนก็ต้องหาวิธีการแก้ปัญหาให้เหมาะสมนะคะเดี๋ยวเราไปดูต่อเลยค่ะ ครู ได้ยินนักเรียนท่องความสัมพันธ์ของหน่วยน้ำหนักแล้วนะคะหลายคนยังขึ้นไม่ถูกเลยเราจะเริ่มจาก หนึ่งขีดหนึ่งขีดเท่ากับ หนึ่งขีดเท่ากับหนึ่งร้อยกรัมนะคะต่อมาก็จะเป็นหนึ่งกิโลกรัมเราจะไปสัมพันธ์กับอะไรก่อน อ่าจะไปสัมพันธ์กับสิบขีดก่อนนะคะต่อมาค่ะหนึ่งกิโลกรัมก็จะไปสัมพันธ์กับ หนึ่งพัน กรัมนะคะต่อมาก็จะเป็นหนึ่งเมตริกตันจะไปสัมพันธ์กับ หนึ่งพัน กิโลกรัมให้นักเรียนทุกคนทั้งต้นทางปลายทางโรงเรียนวังแล้วก็ปลายทางต่างจังหวัดนักเรียนท่องใหม่พร้อมกันดังๆค่ะพร้อมค่ะ ออกเสียงรอด้วยนะคะวันนี้เรามีนักเรียนจากโรงเรียนปลายทางนะคะมาเยี่ยมที่โรงเรียนวังไกลกังวลด้วยแล้วก็เข้ามาร่วมอยู่ในห้องออกอากาศด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูให้นักเรียน นะคะ รายงานตัวเลยค่ะว่าหนูชื่ออะไรชื่อเล่นชื่ออะไรมาจากโรงเรียนอะไรอำเภอจังหวัดนะคะคุณครูประจำชั้นพร้อมด้วยผู้อำนวยการโรงเรียน เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ขอละเอียดเลย เจนพบบอกวันนี้ครูซักละเอียดยิบเลยไม่ได้ต้องขอละเอียด พร้อมแล้วค่ะ
มาจากโรงเรียนวัดลำลูกบัวครับ
มาจากโรงเรียนวัด
วัดลำลูกบัว
ลำลูกบัวนะคะอำเภออะไรคะ
ดอนตูมครับ
อำเภอดอนตูมจังหวัด
นครปฐมครับ
นครปฐมนะคะชื่อคะชื่ออะไรหนูชื่ออะไร
ธนทรแสนเงินครับ
นคร
ธนทรแสนเงินครับ
ธนทรแสงเงินนะคะใช่ไหมใช่ไหมคะครูพูดผิดไหม
ครับ ถูก
พูดถูกนะเพราะครูก็คนลาลีนะคะใกล้ๆกันนครปฐมกับลาลีใกล้ๆกันนะคะ อ่าต่อมาค่ะชื่อเล่น
ปอนครับ
ชื่อปอนนะคะ เป็นไงคะโรงเรียนวังไกลกังวล แหมมีคนชื่อเหมือนกันด้วย แฝดมีแฝดเสร็จแล้วมี ครูประจำชั้นค่ะ
ครูชนิกาครับ
ครู
ชนิกาครับ
ชนิกา นามสกุลอะไรคะ จำได้ไหม จำได้ไหม
จำไม่ได้ครับ
เอาไม่ได้ไม่เป็นไรเพื่อนจำได้ไหมคะว่าคุณครูนามสกุลอะไร จำได้ไหม อ้าวไม่เป็นไรค่ะเรียนหันหน้ามาทางนี้ค่ะ ครูคนนี้ชื่ออะไร ครูคนนี้ค่ะชื่ออะไร
ครู ครู
ครูไม่ได้ถามนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวลสักหน่อย ถ้านักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวลนี่ไม่ได้จับชื่อครูนี่แย่เลยนะคะครูชื่ออะไรคะจำได้ไหมเคยเรียนกับครูหรือเปล่า
สุภาวัน
ครูสุภาวรรณนามสกุล ปานอะไรนะ ปานกิจอะไรนะคะ ปานกิจเจริญใช่ไหมคะ
ปากิเจริญ
ครูชื่อครูสุภาวรรณนามสกุลปานกิจเจริญนะคะ หนูเรียนกับครูทุกวันไหม
ทุกวันครับ
ทุกวันนะคะผู้อำนวยการชื่ออะไรคะ
ครูอิสยาครับ
นามสกุล
สามบุญศรีครับ
โอ้จำได้ปรบมือให้เพื่อนค่ะ เอาไหนๆมากันสี่คนแล้วถ้าไม่ออกทีวีทั้งสี่คนเดี๋ยวน้อยใจส่งไมค์ไปที่นักเรียนหญิงก่อนค่ะ Lady First ค่ะนักเรียนหญิง อ่ะหนูยืนค่ะ ชื่อชื่อจริงชื่อเล่นพอ
ชื่อเด็กหญิงวลีดีเกิด ชื่อเล่นชื่อกุ้งค่ะ
ปรบมือให้เพื่อนค่ะ เอาคนต่อมาค่ะ
เด็กชายกิติทัศน์สามชูศิลป์ครับ
ชื่อเล่นนะคะ
ชื่อเล่นชื่อแฟมครับ
อ่าปรบมือให้เพื่อนค่ะ คนสุดท้ายค่ะ คนสุดท้ายชื่ออะไรคะพูดช้าๆไม่เป็นไร
กาตพงศ์ครับ
ค่ะชื่อเล่นหนูชื่ออะไรคะ
ชื่อเตยครับ
อ่าหนูหันหน้ามาทางมาทางกล้อง น่ารักแล้วน่ารักแล้ว อ่าชื่อเล่นชื่อ เตยปรบมือให้เตยค่ะ อ้าวคราวนี้ มาถึงเรื่องของเราแล้วนะคะนักเรียนมาดูต่อเลย วันนี้ครูขอนำเสนอ เครื่องชั่งที่นักเรียนเห็นอยู่นะคะนักเรียนต้นทางเห็นแล้วแต่ปลายทางยังไม่เห็นหนูหันหน้ามาที่จอโทรทัศน์ค่ะครูบอกว่าการเรียนคณิตศาสตร์กับครูเนี่ย จริงๆแล้วครูไม่อยากให้นักเรียนคุยไม่อยากให้นักเรียนกระพริบตาเลยถ้านักเรียนคุยนักเรียนตามทันไหมคะ ไม่ทันถ้านักเรียนกระพริบตาตามทันไหม ไม่ทันนะคะเพราะฉะนั้นให้ทุกคนนั่งหันหน้ามาที่จอโทรทัศน์นะคะ ตอนนี้ใครยังไม่นั่งหันหน้ามาที่จอจอโทรทัศน์บ้างมีไหมคะ อ่ะทุกคนเห็นอะไร ตอนนี้นักเรียนเห็นอะไรคะ เห็นเครื่องชั่งนักเรียนคิดว่าน่าจะเรียกว่า เครื่องชั่งสองแขนนักเรียนสังเกตดูว่าจะมีแขนอยู่สองแขนเพราะฉะนั้นเราเรียกว่าเครื่องชั่งสองแขนพอครูยกมาปั๊บนักเรียนออกอากาศว่าครูขาอะไรคะไม่เคยเห็นเลยค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ครูนำมาให้นักเรียนดูแล้วนะคะเครื่องชั่งสองแขนนักเรียนจะสังเกตว่ามีเข็มไหม มีไหมคะ ไหนช่วยชี้หน่อยเข็มอยู่ตรงไหน ช่วยชี้ให้ ตอนนี้นักเรียนจะเห็นว่ามันจะมีเข็มอยู่เข็มหนึ่งอยู่ตรงกลางพอดีถ้าเข็มที่นักเรียนเห็นอยู่ตรงกลางพอดี ถ้าเข็มที่นักเรียนเห็นอยู่ตรงกลางพอดีนะคะ เราสรุปว่าเครื่องชั่งอันนี้ ตรงนะคะสามารถชั่งได้แต่ พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ